สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับ WHAT DA FOX Podcast นะคะ วันนี้เรายังอยู่กับหนังสือที่ชื่อว่า The Millionaire Fastlane ค่ะ คุณคิดว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงคืออะไร คุณ เอ็ม เจ ผู้เขียนหนังสือบอกว่า สังคมได้สร้างเงื่อนไขให้พวกเราเชื่อว่าความมั่งคั่งคือสิ่งที่ก่อขึ้นมาจากข้าวของสมบัติที่ได้ครอบครองอย่างสมบูรณ์แบบ แต่โชคร้ายที่มันนำพาคุณไปผิดทาง คุณ เอ็ม เจ เขาบอกว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงประกอบด้วยสามสิ่งพื้นฐานนั่นก็คือ หนึ่ง สุขภาพ สอง ความสัมพันธ์ สาม อิสรภาพค่ะ ซึ่งสามสิ่งนี้จะนำพาคุณให้พบความมั่งคั่งที่แท้จริง นั่นคือความสุขค่ะ เรามาพูดถึงข้อที่หนึ่งกันก่อน คือสุขภาพนะคะ ความมั่งคั่งคือสุขภาพ ความแข็งแรง ความมีชีวิตชีวา ความหลงใหล พลังงานไร้ขอบเขตในวันที่คุณมีสุขภาพแข็งแรงดี คุณอาจจะไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้คำนึงว่าคุณมีความมั่งคั่งอยู่แล้วมากมายเพียงไร ลองไปถามคนป่วยใกล้ตายดูสิคะ ว่าเขาให้คุณค่ากับสิ่งใดมากที่สุด แน่นอนว่าการที่คุณมีสุขภาพที่ดีนั้น ประเมินค่าไม่ได้ค่ะ เราขอยกให้เรื่องสุขภาพสำคัญมาเป็นอันดับแรกนะคะ เพราะหากคุณมีสุขภาพย่ำแย่ คุณจะไม่สามารถมีความมั่งคั่งในข้ออื่นได้เลยค่ะมาสู่ที่ข้อที่สองนะคะ ความมั่งคั่งคือความสัมพันธ์ เป็นความสัมพันธ์กับผู้คนในระดับที่เชื่อมจิตวิญญาณเข้าไว้ด้วยกัน เราไม่สามารถมีประสบการณ์ความมั่งคั่งด้วยตัวคนเดียวในความโดดเดี่ยว ช่วงที่มีค่าที่สุดคือการมีชีวิตร่วมแบ่งปันกับเพื่อน ครอบครัว คนที่เรารักค่ะ และข้อที่สาม ความมั่งคั่งคืออิสรภาพค่ะ เป็นอิสรภาพในการใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการ เป็นเรื่องของการมีทางเลือกทำทุกสิ่งที่คุณอยากทำ ไม่ว่าจะทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อิสรภาพจากเจ้านาย จากเสียงนาฬิกาปลุก จากแรงกดดันเรื่องเงิน อิสรภาพจากความน่าเบื่อที่ต้องทำในสิ่งที่คุณเกลียด อิสรภาพที่จะไขว่คว้าความฝันที่คุณหลงใหล และใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการ ขอยกประโยคหนึ่งจากหนังสือที่ชื่อว่า The Simple Path to Wealth นะคะ ที่บอกไว้ว่าเงินสามารถซื้อได้ทุกอย่าง แต่ไม่มีอะไรมีค่าเท่าความเป็นอิสระหรอกและมันโดนใจเรามากๆเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูว่าอะไรคือภาพลวงตาของความมั่งคั่ง คุณ เอ็ม เจ เขาบอกไว้ว่า ภาพลวงตาของความมั่งคั่งคือการดูเหมือนรวยค่ะ สิ่งที่น่าขำก็คือ ความพยายามที่จะดูร่ำรวย กลับทำให้ความร่ำรวยจริงห่างไกลออกไป เพื่อการเอาชนะการแสร้งรวย คุณต้องรู้ว่าอะไรที่คุณจ่ายไหว และอะไรที่จ่ายไม่ไหวค่ะคนที่ดูเหมือนรวย หรือคนที่แสร้งรวย เขาจะมีความคิดที่ว่าจะจ่ายสิ่งนี้ไหวไหม พร้อมกับเงื่อนไขที่ตามมาค่ะ ซึ่งหากต้องคิดและมีเงื่อนไข นั่นแปลว่าคุณจ่ายไม่ไหวค่ะ ยกตัวอย่างว่าคุณต้องการที่จะซื้อรถเบนซ์สักคันนะคะ คุณอาจจะหาข้ออ้างที่ทำให้ดูจ่ายไหว เช่น ฉันสามารถซื้อได้ตราบที่ ถ้าเงินเดือนขึ้น ถ้ายังมีเงินเดือน ถ้าบริษัทไม่ไล่ออก ถ้ายอดขายเพิ่มเป็นสามเท่า ถ้าพอร์ตหุ้นทำกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนนี้ การที่มีเงื่อนไขพ่วงมาอะไรก็ตามแต่ นั่นแปลว่าคุณจ่ายไม่ไหวค่ะ แต่สำหรับคนที่รวยจริง การที่รู้ว่าคุณซื้อมันได้โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆตามมา คือการที่มีความสามารถจ่ายได้ด้วยเงิน โดยรูปแบบการใช้ชีวิตไม่เปลี่ยน และต้องไม่คำนึงถึงผลที่จะตามมา นั่นแปลว่าคุณจ่ายไหวค่ะ คุณ เอ็ม เจ เขายกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ ตอนที่เขาจะซื้อรถยี่ห้อเล็กซัสคันใหม่ให้เป็นของขวัญวันเกิดของน้องชาย เขาก็แค่หาข้อมูลรถ กำหนดราคาที่เขาจะต้องจ่าย เดินเข้าไปที่โชว์รูมรถด้วยเช็คเงินสด ยี่สิบ นาทีต่อมา เขาก็เป็นเจ้าของรถเล็กซัสแล้วค่ะ เรียบง่ายแค่นั้นเลย เขาสามารถซื้อได้โดยที่ไม่กระทบชีวิตของเขาเลยค่ะ ความมั่งคั่งไม่ได้พิสูจน์ด้วยการมีรถยนต์นะคะ แต่พิสูจน์ด้วยอิสรภาพที่คุณรู้ว่าคุณสามารถซื้อมันได้หรือไม่ เราเคยอ่านเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ เขาบอกว่าคุณสามารถเลือกได้ จะซื้อกระเป๋าใบละ สองหมื่น บาท แต่ไม่มีเงินเหลืออยู่ในกระเป๋าเลย หรือจะซื้อกระเป๋าใบละ ห้าร้อย บาท แต่มีเงินเหลือในกระเป๋า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ คุณสามารถเลือกได้ และคุณอาจจะมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ด้วยซ้ำนะคะ สิ่งที่เลวร้ายของความมั่งคั่งจอมปลอม นั่นคือการทำลายอิสรภาพค่ะ อิสรภาพคือสิ่งที่ขาดหายไปในการก้าวสู่การแสร้งรวย ผู้คนโอ้อวดสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง เงินทอง บ้านหลังใหญ่ รถหรู แต่ไม่มีอิสรภาพ เมื่อคุณไม่มีอิสรภาพ มันก็กัดกินทั้งสุขภาพและความสัมพันธ์ค่ะ มีประโยคนึงจากหนังเรื่อง Fight Club ซึ่งเป็นหนังแขวะทุนนิยมที่เราชอบมากเลยนะคะ เขาบอกว่าเราซื้อสิ่งที่ไม่ต้องการด้วยเงินที่เราไม่มี เพื่อทำให้คนที่เราไม่ชอบขี้หน้าประทับใจ ได้ยินประโยคนี้แล้วก็เจ็บจี๊ดเลยนะคะ เพราะเราก็เป็นคนหนึ่งที่เคยใช้ชีวิตแบบนั้นจริงๆค่ะ ลองนึกดูนะคะ ว่าคุณเองใช้ชีวิตแบบนี้อยู่หรือเปล่า และความมั่งคั่งจอมปลอมทำร้ายเราได้อย่างไร ลองมาฟังเรื่องราวนี้กันนะคะ เรื่องราวนี้เป็นของคุณเฮนรี่ค่ะ เฮนรี่ซื้อบ้านในฝันของเขาในราคา หกสิบสาม ล้านบาท ด้วยตำแหน่งตัวแทนขายยาของบริษัทยาชั้นนำ อาชีพของเฮนรี่กำลังพุ่งขึ้นอย่างเร็ว บ้านหลังใหญ่ของเขามีทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการ ทั้งสระว่ายน้ำและโรงรถขนาด ห้า คัน การซื้อบ้านหลังนี้มอบความรู้สึกผมทำได้ให้กับเฮนรี่เป็นเวลาราว แปด สัปดาห์ และแล้วการเมืองในบริษัทและการลดคนได้รุกรานอาชีพของเฮนรี่ บีบให้เขาต้องทำงานนานขึ้น เขาถูกตั้งให้รักษาการพื้นที่เพิ่มแทนคนที่ถูกออกไป เฮนรี่เดินทางสองชั่วโมงต่อวัน ตลอดเวลาเขาอยู่บนรถ บนเครื่องบิน หรือไม่ก็นอนหลับ ชั่วโมงทำงานที่มากขึ้นทำให้เกิดปัญหาอย่างชัดเจน นั่นก็คือ เฮนรี่แทบไม่ได้อยู่บ้านในฝันของเขาเลย และเมื่อกลับถึงบ้าน เขาก็ใช้เวลาไปกับการนอน หรือการฟื้นพลังจากการเร่งรีบมาตลอดทั้งสัปดาห์ ความสัมพันธ์ของเขากับภรรยาและลูกๆแย่ลง สุขภาพของเขาก็แย่ตาม ความเครียดจากภาระหน้าที่ที่เพิ่มขึ้น เฮนรี่มาถึงช่วงเวลาแห่งความจริงแล้วว่า ผมไม่ได้ใช้ชีวิตตามความฝัน แต่ความฝันต่างหากที่กำลังใช้ชีวิตของผมอยู่ ความรู้สึกติดอยู่ในภาพลวงตาของไลฟ์สไตล์ เฮนรี่ก็ยังคงทำงานหนักเช่นเดิมต่อไป โดยเชื่อในอุดมคติที่ว่าความมั่งคั่งมีราคาของมัน คุณเห็นอะไรไหมคะ การครอบครองวัตถุสิ่งของที่เราไม่สามารถจ่ายไหว ทำลายความมั่งคั่งที่แท้จริง ทั้งเรื่องของอิสรภาพ สุขภาพ และความสัมพันธ์ ฟังเรื่องราวนี้แล้ว คุณยังอยากมีความมั่งคั่งที่แสนจอมปลอมแบบนี้อีกหรือเปล่าคะ และหากว่าคุณชอบพอดแคสต์นี้นะคะ โปรดติดตาม โปรด Subscribe โปรดกดแชร์ แค่กดเพียงเบาๆเท่านั้นค่ะ ก็จะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้ ขอให้เราได้พบเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวินาทีนี้ สวัสดีค่ะ
And I pray, all I need are some better days.